กูไว้ตั้งนานแล้วในส่งเนี้ยมันแหลมๆเนี่ย8 ปี 9 ปีแล้วอะ
ก็ตัดไปดิไม่เอาทำไมตรงนี้มันเท่อ๋อเนี่ยมันเท่ตรงไหนเนี่ยมันยาวไม่เอา
นี่ ก็จะให้ตัดตรงอะไรเดี๋ยวตัด skinhead ก็เหมือนหม่ำเท่งโหน่งเขาอะ
แล้วตรงนี้มันเท่เหรอใครบอกว่ามันเท่
โอ้โหก็มันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วอะ
ตัดเลยช่างตัดไปเลยเอาเย็นๆไปเลยเอาเลย
โอ้ย ไม่เอาไม่ตัดไม่ได้เหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้ โห ตรงไหนเนี่ย ทรงไหนเลยเอาทรงไหนอะ
เออตัดไปเลยทำไมแหลมแหลมอะเอาตรงนี้อะพี่ เอาแบบพี่อะตรงนี้ตรงอะไรอะ
โอ้โหแบบนี้เลยเหรอ
เออ
จะบ้าเปล่า
โตเป็นควายแล้วตัดแหลมแหลม
มันก็ต้องเป็นเอกลักษณ์อะ
ทำไมมึงมีปัญหาอะไร
เออ
มึงมีปัญหาเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ้ ตบเลยตบเลยอะ
ตัดไปพี่
โอ้
เรียนเอาไปเลย
โห หมดเลยไม่หล่อเลยอะ โอ้โห
เอามันเป็นอะไร
เออตัด
ทำไม
ก็ตัดแล้วมันเหลือเหี้ยอะไรกันมันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
พี่ตัดไปเลย
โอ้ เหี้ยเป็นเงินคำเลยเนี่ย ผมพี่ตรงอะไรอ่ะ ผมพี่ตรงอะไรวะ พอใจไหม
เออ อย่ามีปัญหา